หลวงพ่อบุญให้วัดท่าม่วงนะโอ้โหองค์นี้เก่งมากหลวงพ่อบุญให้เนี่ยผมจะบอกให้นะผมเล่าให้ท่านฟังหลายครั้งหลายหนนะหลวงพ่อบุญให้เนี่ย คือตอนผมลงไปทางใต้ตอนนั้นผมไปทำประชาสัมพันธ์ไอ้ไข่นะครับ นะไอ้ไข่ ปรากฏว่าผมมีโอกาสไปหาหลวงปู่บุญให้ หลวงปู่บุญให้กลางตำราดูดวงให้ผมฮะ นะชะตาขาดฮะ ท่านดูให้ผมนะ นะท่านดูให้ผมเพราะไอ้ตอนที่ผมไปดูกับท่านเนี่ยผมไม่รู้ผมไปเจอท่านเป็นครั้งแรกนะหลวงปู่บุญให้เนี่ยไปเจอท่านเป็นครั้งแรกแล้วปรากฏว่าท่านกำลังเจิมรถอยู่รถป้ายแดงนะแล้วรถป้ายแดงมาให้ท่านเจิมหมดเลยนะหลายคันมาให้ท่านเจิมเยอะเลยนะครับนะแล้ววันนั้นเนี่ยผมลงไปผมเป็นสื่อมวลชนผมก็อยากจะสัมภาษณ์พูดคุยนั้นผมก็เลยไปขอเมตตาจากท่านสัมภาษณ์พูดคุยฮะหลังจากท่านเจิมรถป้ายแดงเสร็จท่านก็มาให้สัมภาษณ์นั้นผมได้ยินคนข้างๆเขาบอกว่าหลวงปู่บุญให้ดูดวงแม่นมากท่านดูดวงเก่งผมก็เลยไม่รู้จะยกตัวอย่างใครปกติผมไม่ชอบการดูดวงจริงๆผมไม่ชอบเลยเรื่องการดูดวงแต่ผมไม่รู้จะยกตัวอย่างใครเพื่อจะถามท่านผมก็เลยบอกถามท่านว่าหลวงปู่เขาว่าหลวงปู่ดูดวงแม่นนะหลวงปู่ดูให้ผมหน่อยสิผมเกิดวันนี้วันนี้วันนี้ท่านดูเนี่ยโอ้โหนะพอท่านตอบมาผมขามือไม้อ่อนเลย นะท่านบอกชะตาไม่ดี นะชะตาไม่ดีเลยนะท่านบอกอย่างนั้นนะฮะกลับไปเนี่ยไปหาพระหาผู้เชี่ยวชาญนะในการสะเดาะเคราะห์สืบชะตาชีวิตนะไปทำซะนะไปทำซะผมถามว่าทำกับใครทำกับใครก็ได้เกจิที่เราศรัทธาหรือใครที่เราศรัทธาให้เขาทำให้ ท่านรู้ไหมว่า ผมกลับมาเนี่ย นะผมเคยเล่าให้ฟังแล้วผมกลับมานะฮะ กลับมาไม่กี่วันผมไปหาหลวงพ่อหม่อมผีย่านอยู่ที่นครราชสีมาวัดสว่างธรรมารามบัวใหญ่ผมศรัทธาท่านแล้วผมเห็นว่าท่านเคยทำพิธี นะสืบชะตาต่อชีวิตสะเดาะเคราะห์ให้กับคนหลายคนที่ผมไปหาท่านผมก็เลยบอกว่า นะหลวงนะหลวงปู่บุญให้ดูดวงว่าดวงไม่ดีช่วยทำให้หน่อยท่านก็เตรียมนะเตรียมเครื่องของไว้ให้ผมนะครับเครื่องคาวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตากันใหม่เลยนะครับมีการตัดเล็บตัดผมไปทำแล้วก็อาบน้ำมนต์สืบชะตากันใหม่ปรากฏว่าพอผมทำเสร็จนะ ผมทำเสร็จผมกลับจากโคราชนะกลับจากวัดสว่างธรรมารามเนี่ยผมขับรถมามาแล้วผมก็บอกกับคนที่มาด้วยกันบอกผมจะขอแวะ กราบหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์หน่อยจะไปขอบารมีท่านหน่อยพอไปที่วัดบุญยฤทธิ์ผมลงจากรถปวดท้องมาก ปวดท้องหนักเลยนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผมเข้าห้องน้ำ นะเข้าห้องน้ำปรากฏว่าถ่ายออกมาพลึบ โอ้โหเป็นน้ำแดงหมดเลยเป็นเลือดแดงๆออกมาเต็มไปหมดเลยเต็มโถผมตกใจโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเต็มโถไปหมดผมมายังไม่ทันกราบหลวงพ่อจรเลยบอกกับคุณแดงบอกว่ากลับกรุงเทพกลับกรุงเทพด่วนเลยกลับแล้วแอดมิดนะกลับแล้วก็มาแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมกลับเลยนะครับนะกลับเสร็จมาเข้าโรงพยาบาลที่นนทบุรีนะแอดมิดเลยเช็คร่างกายใหม่นะเขามีการนะตรวจภายในนะไม่ว่าจะเป็นกระเพาะไม่ว่าจะเป็นลำไส้นะครับเข้าตรวจหมด ผลปรากฏว่า ไม่เจออะไรฮะ นะผมกังวลใจอยู่นะแต่ปรากฏว่าไม่เจออะไรแต่ไอ้ที่แดงออกมามันคืออะไรครับ ที่แดงออกมาทั้งโถมันคืออะไร แล้วตอนนั้นก็ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะครับปรากฏว่า มันเป็นอย่างนี้อีกฮะ ปรากฏว่าผมไปนะเป็นไซนัสขั้นรุนแรง เป็นไซนัสขั้นรุนแรงต้องผ่าตัด วันที่หนึ่งนะวันที่เกือบวันที่หนึ่งนะปีที่แล้วอะผ่าตัดไซนัสปรากฏว่าเขาส่องกล้องไปแล้วไปเจอด้านหลังฮะไซนัสด้านหลังจะต้องผ่าตัดด้วยพิธีพิเศษนะผมไปนอนอยู่โรงพยาบาลเพื่อรอการผ่าตัดนะครับนะนอนปวดหัวอยู่ทุกวันตั้งแต่หลังจากนั้นมาปวดหัวทุกวัน จนการผ่าตัดแล้วเสร็จนั่นนะครับนะทุกวันนี้นี่ผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับ ผ่านมาปีกว่าสุขภาพร่างกายดีขึ้น นะแล้วก็นะผ่านเขาบอกว่าผ่านพ้นวิกฤต ในดวงตรงนั้นมาแล้วนะครับ นะผ่านพ้นวิกฤตในดวงตรงนั้นมาแล้วแล้วดวงจริงๆเนี่ยนะหลวงปู่บุญให้บอกถึงคาดด้วยนะโอ้โห นะผมเข่าอ่อนนะ นะใครไปดูอย่างนี้ก็เข่าอ่อนแล้วท่านพูดตรงอ่ะ นะท่านพูดตรงๆอ่ะท่านไม่ได้มีอ้ออ้อมค้อมนะท่านพูดตรงๆแล้วท่านก็แนะนำนี่คือหลวงปู่บุญให้ ปัจจุบันท่านเก้าสิบกว่าแล้วนะ นะอายุเฉียดร้อยแล้วล่ะ นะหลวงปู่บุญให้อันนี้องค์นี้เก่งนะอยู่ทางใต้ นะอยู่ทางใต้ นะครับนี่เขาพูดมาผมก็เลยเล่าให้ฟังจริงๆเรื่องนี้ผมก็เล่าให้ฟังหลายๆท่านแล้วนะนะเล่าให้หลายๆท่านฟังแล้วนะแต่ว่ามันมีคนที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยได้ยินนะครับนะผมก็เล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะเพื่อให้ท่านเห็นภาพนะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยพระเก่งๆเนี่ยเยอะแต่เราไม่มีโอกาสมาพูดให้ฟังอ่ะ นะไม่มีนี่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 โอ้โหนี่คุณไล่มาเลยเหรอนะพ่อกนกนะ พ่อท่านขาว นะวัดแดง นี่องค์นี้เก่งฮะพ่อท่านขาว โอ้เมตตามากพ่อท่านขาวนี่เมตตายิ้มอย่างเดียว นะยิ้มนะแล้วอีกอย่างเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่วัดนะพ่อท่านขาวเนี่ยนะ ผมไปมาแล้วนะคือของในตู้วัตถุมงคลในตู้ใครอยากได้หยิบเอา ไม่ต้องไม่ต้องดอกบอกราคานะไม่มีราคาอยากได้ไปหยิบเอาแล้วก็ทำบุญอยากจะทำบุญเท่าไหร่ทำแต่ไปเลือกเอาในตู้วัตถุมงคลในตู้ไปเลือกเอานี่คือพ่อท่านขาวผมเข้าไปนะเข้าไปหาท่านนะแล้วก็เคยคุยกับท่านเนี่ยนะครับนะท่านบอกว่า นะท่านชอบแจกนะแจกแล้วใครชอบไปเอาไอ้นะลูกอมชันหมากของท่านน่ะลูกอมชันหมากท่านจะแจกลูกอมชันหมากท่านจะหั่นละเอียดเลยนะนะจะมีจะมีเครื่องของท่านน่ะหั่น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 ท่านเคี้ยวนะ แล้วท่านก็บอก นี่ ชานหมากพ่อท่านขาวไม่ใช่พ่อท่านคายนะท่านบอกอะท่านบอกเนี่ยนี่ชานหมากพ่อท่านขาวไม่ใช่พ่อท่านคายนะ นะคือชานหมากเนี่ยจริงๆนครศรีธรรมราชขึ้นชื่อคือพ่อท่านคายนะ ชานหมากที่ดังๆเป็นของพ่อท่านคายฮะ แต่ว่าชานหมากของพ่อท่านขาวเนี่ยท่านแจกมันเยอะแล้วฮะแจกมาเยอะแล้วท่านก็พูดแล้วท่านก็หัวเราะนะนะท่านให้เนี่ยให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านบอกชานหมากเนี่ยพ่อท่านขาวนะไม่ใช่พ่อท่านคายท่านบอกอย่างนั้นนะโอ้ผมก็เออเนี่ยท่านอารมณ์ดีนะ อารมณ์ดีองค์นี้เก่งครับ นะเก่งท่านบอกมาเถอะผมรู้จักหมดอะ ผมรู้จักหมด นั่นผมไม่มานั่งพูดได้อย่างนี้หรอกเกจิเนี่ยผมรู้จักแทบทุกรูป ไม่งั้นผมไม่มานั่งพูดให้ท่านฟังได้เลย นะผมไม่ใช่มาโอ้โหเอาอะไรมาไม่ผมบอกนะครับว่าถ้าคนไม่รู้อะไรเลยเรื่องวงการพระเนี่ยไม่รู้อะไรเรื่องเกจิไม่รู้แล้วมาพูดให้คนฟังเนี่ยมันเหมือนดูถูกคนฟัง มันเหมือนดูถูกคนฟังคุณไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีอะไรเลยนะมาขายของมานั่งพูดให้เขาฟัง นั้นผมบอกว่าผมทำการบ้าน นะผมทำการบ้านผมนะพยายามศึกษาเรียนรู้เอามาคุยให้กับท่านฟังได้ท่านได้ประโยชน์ครับ ไม่ใช่มาฟังผมแล้วไม่ได้อะไรนะ ฟังผมแล้วไม่ได้ประโยชน์นะยิ่งฟังยิ่งโง่อย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วครับ นะถ้าฟังก็ต้องฉลาดนะนะฟังไปฟังมายิ่งฟังยิ่งโง่อย่างนี้ไม่ไหวพ่อพ่อจงนะวัดหน้าต่างนอกนะพระอาจารย์แม้นโอ้พระอาจารย์แม้นนะหลวงปู่แม้นนี่เก่งนะครับ ไม่งั้นไม่ทำวัดเจริญรุ่งเรืองนี่หลวงปู่แม้นสมถะเรียบง่ายนะเวลาท่านออกบิณฑบาตตอนนี้ท่านออกบิณฑบาตลำบากนะแต่ท่านยังออกอยู่เปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าท่านเดินนะท่านอายุมากแล้วอะ อายุมากแล้วนะหลวงพ่อแม้นเนี่ย วัดหน้าต่างนอกนะเป็นจริงๆท่านไม่ใช่ลูกหม้อของที่นี่ คือท่านไม่ได้ไม่ได้เกิดที่นะไม่ได้ไม่ได้เกิดที่วัดไม่ได้โตที่วัดนะท่านอยู่วัดอื่นแล้วโดนนะโดนย้ายมาอยู่เพราะด้วยความศรัทธาของท่านที่มีต่อหลวงพ่อจงนั่นแหละ นะเพราะว่าตอนที่ท่านอยู่ท่านก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาหลวงพ่อจงอยู่ตลอด นะพอนะพอตำแหน่งเจ้าวาดว่างลงเขาก็นะเขาก็ให้หลวงพ่อแม้นมาอยู่แล้วหลวงพ่อแม้นนี่ท่านเมตตา นะเรียบง่าย นะท่านนั่งรถสามล้อสามล้อออกบิณฑบาตฮะนะออกบิณฑบาตดูที่ท่าน นะท่านสมถะเรียบง่ายองค์นี้ แล้วก็พัฒนาวัดหน้าต่างนอกวัดหน้าต่างนอกหน้าต่างในติดกันนะครับ วัดหน้าต่างนอกหน้าต่างในเนี่ยติดกันท่านไปเนี่ยท่านไปปุ๊บเนี่ยไปหาหน้าต่างนอกเขาไปหาหน้าต่างในน่าติดกันเลย นะไปได้สองวัด นะเมื่อก่อนก็เป็นวัดหลวงพ่อจงนะเดี๋ยวนี้เขามีเจ้าวาดนะเจ้าวาดองค์นี้เจ้าวาดองค์นี้ดูแลแต่วัดหน้าต่างนอกเนี่ยนะก็จะมีหลวงพ่อแม้นหน้าต่างในนี่ผมไม่มั่นใจนะครับปัจจุบันองค์ไหนนะ เนี่ย นั่นผมบอกว่าคุณพูดมาผมรู้หมดอะนะผมรู้หมดว่าผมไปมานะแล้วผมก็รู้ว่าพระท่านเป็นยังไงนะ นะท่านเก่งหรือไม่นะหลวงพ่อแม้นเนี่ยนะครับนะเวลาที่เขามีพิธีต่างๆจะนิมนต์หลวงพ่อแม้นไปปลุกเสกด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นสายที่มีวิชาสายหลวงปู่จง นะหลวงปู่จง นะนี่พระอาจารย์ชัย <laughs> วัดบางไทรปากพนังนี่คุณเอานครศรีมาเต็มเลยนะ <laughs> อาจารย์ชัยนี่ก็เก่งนะอาจารย์ชัยนี่ท่านดังมานานแล้ว นะท่านดังมานานแล้วอาจารย์ชัยเนี่ยเก่งฮะของวัดบางไทรเนี่ยนี่คุณไปเอานครศรีจริงๆนครศรีเนี่ยนะแปลกอะ นครศรีเนี่ยแปลกบารมีจังหวัดดีมากอะ บารมีจังหวัดเนี่ยดีมากนครศรีมีเกจิดังๆเยอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แยะ อะไรอะไรก็ไปอยู่นครศรีเยอะมากเลยอ่ะ นะบุญดีจังเลยคนอยู่นครศรีจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอัดแน่นอยู่ที่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าพานไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ไม่ว่าจะเป็นจตุคามรามเทพไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ไปอัดอยู่ที่นั่นทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วดูสิเวลาไปคนก็จะไปแล้วเครื่องบงเครื่องบินก็ไปก็สะดวกนะ นะสมัยเมื่อก่อนก็ขึ้นจากดอนเมืองเดี๋ยวนี้ไปขึ้นสุวรรณภูมินู่นนะดอนเมืองก็ขึ้นได้สุวรรณภูมิก็มีเครื่องบินไปอีกอ่ะ แล้วดูเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะรถก็มีให้นะไปถึงจะอยากจะมีรถขับเองก็ไปเช่ารถขับนะ โรงแรมที่พักมีโอ้โหสะดวกสบายนครศรี นะนครศรีนี่ถือว่าเป็นนะเป็นเมืองนะเป็นจังหวัดที่ นะอุดมสมบูรณ์ นะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะ แล้วเป็นคล้ายๆเหมือนนะเป็นที่รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหมไปอยู่ที่นั่นเยอะแบ่งให้ที่อื่นได้มั่งไหมล่ะ <laughs> แบ่งให้จังหวัดอื่นเขามั่งได้ไหมนะเขาจะได้นะเขาจะได้มีของดีๆนะไว้เชิดหน้าชูตาไปแบ่งๆเขาหน่อยนี่ไปรวมๆอยู่ที่เดียวเลยอะนครศรีเนี่ยนะนครศรีคนนครศรีนะครับนะยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับนะไปแล้วก็สบายใจนะผมไปนครศรีนะไปก็สะดวกนะนครศรีขับรถไปก็ได้นะขึ้นเครื่องไปก็ได้นะครับนะอ้าวนะท่านนี่โอ้โหคุณไล่นครศรีมาบานเลยนะ นะโชคดีสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ อ่ะนะเดี๋ยวผมก็จะนี่นี่ผมไล่ให้ท่านแล้วนะนะไล่ให้ท่านแล้วนะครับสำหรับเกจิยังมีอีกหลายรูปฮะ นะมีอีกหลายรูปคุณสุรศักดิ์สุพรรณบุรีก็ยังมีหลายรูปนะครับ <laughs> ใช่นะพ่อกนกจังหวัดที่มีพระบรมธาตุพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเกจิจะอยู่ กันครับโอ้นะฮะนะนี่นะครับนะส่วนใหญ่นะ นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นเป็นที่เคารพศรัทธานะ นะเขาก็จะไปกันนะหลวงปู่ทวดนะ นะหลวงปู่ทวดวัดเสมาเมืองฮะวัดเสมาเมืองท่านบวชนะท่านบวชกลางลำน้ำนะ นะบวชกลางลำน้ำนะหลังบวชแล้วเนี่ยท่านก็ไปอยู่ที่วัดเสมาเมืองนะครับก็ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่เลย นะที่วัดเสมาเมืองนะ นะหลวงปู่ทวดท่านบวชแบบนะกลางน้ำนะ นะเสมานะครับนะบวชกลางน้ำนะครับแล้วก็หลังจากบวชแล้วท่านก็มาร่ำเรียนตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะครับ นะไอ้ไข่ก็ติดตามนะติดตามหลวงปู่ทวดมาตั้งแต่หลวงปู่ทวดเป็นสามเณรนะนะนะติดตามอ่ะคือคือผู้มีบุญญานะบุญญาธิการเนี่ยนะครับนะก็จะมีนะมีคอยดูแลนะคอยดูแลไอ้ไข่ก็ติดตามท่านมาตลอดตั้งแต่วัดเสมาเมืองนะฮะ แล้วพอตอนที่ท่านจะมาเรียนที่ นะพระนครศรีอยุธยาท่านก็เลยเอาไปฝากไว้ฮะ นะไม่อยากจะเอาไปด้วยนะนะเพราะว่ามันจะลำบากเรื่องของเรื่องนะถ้าติดตามไปด้วยมันจะลำบากเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนมันจะมีนะมันจะมีผู้มากด้วยวิชาด้วยนะ อาจจะมีอันตรายหรืออาจจะทำร้ายได้นะครับก็เลยเอาไปฝากให้ดูแล นะไว้ นะให้ไอ้ไข่ไปอยู่ นะ สถานที่ที่เหมาะสมนะครับนะตอนนี้เขาเขาก็โอ้โห นะวัดเจดีย์ก็โด่งดังนะสมัยเมื่อก่อนผมไปวัดเจดีย์ไม่มีอะไรเลยนะตอนที่ผมไปตอนนั้นน่ะไม่มีอะไรหรอกนะเดี๋ยวนี้วัดเจดีย์โอ้โห นะพัฒนาไปเยอะมากเลยนะฮะด้วยบารมีนะครับของลูกศิษย์หลวงปู่ทวด นะคุณน้ำสุสวัสดีครับคุณชัย อยุธยาก็ไม่สิ้นคนดีนะครับแดนตักกศิลาพระเกจิใช่ฮะ โอ้ยเกจิเยอะเขาเรียกว่านะคลื่นลูกเก่าไปลูกใหม่มาลูกเก่าไปลูกใหม่มาอยุธยา เกจิเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปนะครับยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ย ถ้านิมนต์เกจิปลุกเสกนะนิมนต์แค่จังหวัดเดียว ได้หมดเลย นิมนต์แค่จังหวัดเดียวได้หมดเลยครับนะจะเอากี่รูปอ่ะ นะเมื่อก่อนเนี่ยยุคสมัยเนี่ยที่เขาร่วมยุคสมัยกันนะ นะหลวงปู่ทิมหลวงพ่อเมียนหลวงพ่อมีหลวงพ่อรวยนะหลวงพ่อรวยนี่นะรุ่นนะแต่ว่านั่งปกปลุกเสกด้วยกันนะแต่ว่าเป็นรุ่นนะเป็นรุ่นที่ตอนนั้นยังยังหนุ่มอยู่นะนะยังไม่เยอะอายุยังไม่เยอะแต่ว่าถ้าเยอะเนี่ยก็จะเป็นนะเก้าสิบกว่านะตอนนั้นก็มีหลวงปู่ทิมหลวงพ่อเมียนหลวงพ่อมีอันเนี้ยสามรูปเนี่ยจะนั่งปกปลุกเสกด้วยกันตลอดอ่ะนะเขาเวลาเขานิมนต์นะนิมนต์ก็เอาบางทีก็หลวงปู่ทิมจุดเทียนนะหลวงพ่อเมียนดับนะหลวงพ่อเมียผู้มีจุดนะก็จะไปเนี่ย นะผูกไปเลยนะอายุพอๆกันเก้าสิบกว่าในตอนนั้นนะครับแต่หลวงปู่ทิมละนะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวละสังขารที่หลังนะ นะละสังขารที่หลังแล้วก็สังขารเป็นอมตะลงไปที่วัดพระขาวอะนะสังขารเป็นอมตะ นะเหมือนกับท่านนอนอยู่นะ นะไม่เน่าไม่เปื่อยนะ องค์นี้เก่ง ร่างท่านใหญ่ นะท่านเป็นทหารมาก่อนนะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเมตตามาก เมตตาจริงๆใครให้ทำอะไรก็ทำขนาดว่าท่านนั่งรถเข็นนะ นะตอนหลังอ่ะท่านนั่งรถเข็นนะ แต่ใครนิมนต์ไปที่ไหนท่านไปหมดอ่ะ ท่านไปหมดนะถึงท่านจะเดินไม่ค่อยไหวอะไรไม่ค่อยไหวท่านไปท่านไม่มีเราปฏิเสธกิจนิมนต์ท่านไปหมด นี่คือพระเมตตาจริงๆหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนี่ยที่คุณชัยเขาบอกอ่ะอยุธยาไม่สิ้นคนดีอ่ะไม่สิ้นหรอกนะคนดีเยอะแยะนะโดยเฉพาะพระคณาจารย์อยุธยาเยอะมากจริงๆฮะ